รถเราที่มันเดียว
รถคันนี้ตายก็งามเลย
โยก โยกแต่รถเฮารถเขาคือบ่โยกเนาะ
รถไทย เฮ้ยใช้บวกแก้ว
เอา
บ้านเมืองเพื่อนพูดอะไรนี่ก่อนตรงวัน
อ้าว เฮือนนี่บ่ออกมาปานนี้เถอะบ่ลงซ้อมซะบ่ วัดมือ เพื่อแคนเข้ามาแล้วพอดีทาง
ทางเมืองปากลาย
ผมยิ้มนี่
ฟังคนว่าอั่น ข้างเมืองออกพรรษาได้ยินแต่ว่า ขน่อยโทรบอก
อยู่แต่ฝั่งนั่นแหละ
ฟังก็ฟังคือเก่าแล้วผู้บ่ปั่นเนาะ ผู้ปั่นบ่ไปอ่ะ
ผู้เดือนนั่นน่ะคันเฮาบ่ยังเพิ่นก็สู้เบิดผู้เดือนนั่นน่ะโอ้เพิ่นบ่มีตีนมีมือ
นี่แม่นทางเมืองปากลายเด้อ อู้ สำลาวอังคาร
ตายอยู่ระกระโปรงอยู่ทับไปในโดดในโดดนี่นะ
สำไปดาวอังคารนะโดด
โอ้เทด้านฉีดอีกได้นี่ เขานั่งหนาได้อยู่บ่
คิวรถเวียงจันทน์คิวรถเวียงจันทน์
เพราะงั้นขน่อยมานี่ก้อนหมูคือหน่อยยังไม่ได้นั่งหนา เอ้า
อ้าว บ่ได้นั่งนะขึ้นก้อนหมู่ก็ได้นั่งไถเก่า
ทำไมไม่สื่อเลยนั่งกลาง เบิ่งปากได้เดี๋ยวที่ภาพไปเบิ่งแข้งเวียงจันทน์บัด
เนาะซ้ำซ้ำกันแหนะครับดุมดาวอังคารนะโดด ทางเมืองปากลายอะ
ทางเมืองปากได้อุกกาบาตตกสองหนึ่งมันก็เลยเป็นแนวนี้
ดึกลักดึกลัก นะ สิพาไปเบิ่งทางเวียงจันทน์เด้อบัดนี้เด้อ แตกต่างกับ เมืองปากลายบ่
ไอ้ชลบุรี
ไปไปเบิ่งนำกัน เห็นหยังบ่ทางหน้าเห็นหยังบ่ เห็นอีหยังอยู่บ่
พอคงประชาชน ดูใต้คลิปมันเห็นแล้วมันถ่าย
อ่ะ นี่แม่นทางไปเวียงจันทน์เด้อ เบิ่งเอาว่ามันแตกต่างกับเมืองปากลายบ่ บ่ได้เฮ็ดประชดประชันไผเด้อ ให้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ผู้สิเดินทางก็ดีเบิ่งเส้นทางนี่เด้อ
คนช่วงแม่พอแอบเบื่อ
อันนี้เขาซ้อมเพื่อเด้อเขาซ้อมเพื่อเพื่อจักเพื่อจัก
จอดเบิ่งจอดเบิ่งนี่
จอดเบิ่งจอดเบิ่ง ถ่ายคลิปเนี่ย
เนี่ยว่า อ่า โอ้ย แพ้อันนั้นครับ
เอาสีไพ่สีไพ่ บ้านนาสักสีไพ่บ้านนาสัก
อ๋อเขามัดอันนั้นใช่ด้วย
ห่วงยาง
เขามัดตีนรถเธอหัน